หลังการดึงหน้าหากต้องการเติมไขมันหรือโบท็อกซ์สามารถทำได้หรือไม่ ครับก็อย่างที่หมอบอกนะครับเราแยกเป็นสองส่วนนะฮะการดึงหน้าก็คือส่วนการดึงหน้าหัตถการอื่นที่นอกจากการดึงหน้าไม่ว่าจะเป็น โบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมนะครับหรือว่าการทำเลเซอร์ skin treatment ต่างๆสามารถทำได้หมดนะฮะแต่โดยมากจะแนะนำหลังจากการดึงหน้าไปหนึ่งเดือนนะฮะหลังจากหนึ่งเดือนเราต้องทำนะทำได้นะฮะ แล้วก็แนะนำให้ทำด้วยเพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกันฮะอย่างที่หมอเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันเหมือนผ้าที่ยับนะฮะการดึงหน้าคือทำให้ผ้ามันตึงนะฮะแต่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยเราต้องบำรุงอีกทีนะฮะการบำรุงผิวนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ skin treatment ฮะหรือว่าการดูแลผิวนะฮะให้มีความชุ่มชื้นไม่ให้โดนแสงแดดพวกนี้เป็น skin treatment ที่ต้องควรฮะควรจะทำควบคู่กับการดึงหน้าด้วยซ้ำนะฮะแต่ถามว่าระยะเวลาที่เหมาะสมโดยมากจะประมาณหนึ่งเดือนหลังจากการดึงหน้านะฮะเนื่องจากว่า หลังผ่าตัดทันทีจะไม่แนะนำให้การนวดหน้าหรือว่าเสียดสีที่ใบหน้ารุนแรงนะเพราะว่ามันจะทำให้การผ่าตัดข้างในนะฮะไหมที่เย็บมันมีโอกาสที่ มันจะมีการบวมช้ำหรือว่าการหายของแผลจะน้อยลงได้ดังนั้นเนี่ยก็พักฟื้นให้ดีก่อนนะฮะหลังจากหนึ่งเดือนเนี่ยสามารถไปทำ skin treatment อย่างอื่นได้หมดเลยนะฮะ